ทุกคนเคยสงสัยกันป่ะว่าที่ดินที่เราใช้ชีวิตกันอยู่เนี่ย ใครเป็นเจ้าของ ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ถือโฉนดที่ดินของตัวเองเอาไว้เนี่ย ก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าที่ดินนั้นเป็นของตัวเองหรือเปล่า ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าที่ดินคืออะไร คำนิยามตามหลักกฎหมายแล้วที่ดินก็คือพื้นที่ใช้สอยของมนุษย์ รวมไปถึงห้วยหนองคลองบึงลำน้ำทะเลสาบเกาะและพื้นที่ชายทะเลด้วย โดยในประเทศไทยเพิ่งจะเริ่มให้เอกชนเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินในช่วงสมัยรัชกาลที่ 5 เท่านั้น หรือเมื่อ100 กว่าปีที่แล้ว และไอ้ความคิดที่ว่ากษัตริย์เป็นเจ้าของที่ดินเนี่ยมันมาจากไหน มันก็มาจากระบอบการปกครองเก่าของเรา หรือระบอบศักดินา ลักษณะของระบอบนี้คือพื้นที่ของอาณาจักรนั้นเป็นของกษัตริย์ ไม่ว่าจะได้มาจากการสืบทอดหรือไปยึดเข้ามาก็ตาม แล้วกษัตริย์ก็ทำการแบ่งพื้นที่ออกเป็นส่วนต่างๆให้รัชทายาทหรือขุนนางชั้นสูงไปปกครอง ถ้าจะยกตัวอย่างของประเทศไทยก็คือ นี่คืออาณาจักรอยุธยา ที่เมืองหลวงจะถูกปกครองด้วยกษัตริย์ หัวเมืองชั้นในก็จะถูกปกครองด้วยรัชทายาทหรือเหล่าขุนนางชั้นสูง หัวเมืองชั้นนอกก็จะมีเจ้าเมืองของตนปกครองแต่อำนาจหลักนั้นอยู่ที่เมืองหลวง แล้วทำไมกษัตริย์จะต้องยอมแบ่งพื้นที่กับคนอื่น ทั้งๆที่มันควรจะเป็นของตนเพียงผู้เดียว คืออย่างนี้ ใช่ว่าการที่กษัตริย์แบ่งพื้นที่กับเหล่าขุนนางเนี่ยจะเป็นเพียงแต่การเสียประโยชน์อย่างเดียวแต่มันยังทำให้งานราชการที่เข้ามาในเมืองหลวงนั้นน้อยลง เนื่องจากมีการปกครองระดับเทศบาลเข้ามาแบ่งเบาภาระและเหล่าผู้ปกครองก็จะมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับประชาชนมากกว่าเดิม มันก็ฟังดูเป็นเหตุผลที่เข้าท่าใช้ได้เลยแหละ แต่ทุกคนคิดว่านี่มันคือเหตุผลจริงๆของมันเหรอ ในสัปดาห์หน้าผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบ Feudal หรือ Feudal System แบบอัดแน่นกว่านี้ สรุปที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยเพื่อจะบอกว่าไอ้โฉนดที่ดินน่ะมันตราชื่อของใครเอาไว้ คนคนนั้นก็คือเจ้าของนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะติดหนี้ใครนะ สบายใจได้เลย